วันนี้จะมารีวิวร้านอาหารเยเมนย่านนานากับร้าน Petra Restaurant ซึ่งอาหารเยเมนจะแตกต่างจากอาหารตะวันออกกลาง เพราะได้รับอิทธิพลมาจากอาหารอาหรับและอาหารอินเดีย แต่จะใส่เครื่องเทศน้อยกว่าอาหารอินเดียทำให้อาหารเยเมนทานง่าย จะเน้นทานเป็นไก่ เนื้อแพะ เนื้อแกะ มากกว่าเนื้อวัว ใครมาที่นี่ เมนูที่แนะนำให้สั่งคือ มันดิ หรือเมนูข้าวหมกแพะ เป็นอาหารประจำชาติอีกเมนูหนึ่งของเยเมน เขาจะใช้ข้าวบาสมาติ หมกกับเนื้อแพะ โดยจะปรุงในเตาดิน ที่เรียกว่าเตาทันดู จะได้กลิ่นหอมเครื่องเทศเบาๆ เนื้อแพะนุ่มไร้กลิ่นสาบ เมนูต่อมาเป็น fish barbecue หรือปลาย่าง เขาจะใช้เนื้อปลาขาวตัวใหญ่ ย่างมาสุกกำลังดี สด เนื้อแน่น หมักเครื่องมาได้รสชาติเค็มอ่อนๆ และเมนูสุดท้ายเป็น flatbread อบสดใหม่ จะเป็นแป้งคล้ายๆ แป้งนานของอินเดีย แต่แป้งจะหอมเด้งนุ่มและหนึบกว่า ใครอยากลองทานอาหารเยเมน ตามมาได้ที่ร้านเพตา ย่านนานา อยู่ในซอยสุขุมวิท 3/1 ใครมา BTS สามารถลงได้ทั้งสถานีนานา หรือเพลินจิตก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณรีวิวจากคุณ Chanokphat Phadungath ใครอยากติดตามคุณ Chanokphat Phadungath สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เลตตี้ได้เลย